ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ เก้าร้อยแปดสิบห้า ตื่นมาแต่เช้าในวันรุ่งขึ้นหลังจากแต่งตัวเรียบร้อยแล้วมีแม่ทัพใหญ่สองสามีภรรยาพาเข้าวังไปเข้าเฝ้าไท่หวงไท่เฮากับฮ่องเต้แคว้นต้าโจว พวกเด็กๆไม่ได้พาไปด้วยเพราะหมาป่าสามตัวกับเสือสองตัวต้องตามไปด้วยไม่สะดวกที่จะเข้าวังจินหนิงจวินจูอยากให้นางพาไปด้วยบอกว่าไท่หวงไท่เฮจะต้องชอบพวกเด็กๆแน่แต่ก็เคารพการตัดสินใจของหยวนชิงหลิงจึงสั่งให้สาวใช้เคอหลิงกับเคอลี่ช่วยดูแลอยู่ในจวนให้ดูแลอย่างดีอย่าให้เด็กอดอยาก ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินถึงชื่อไทเฮาหลงก็เฝ้ารอมานานแสนนานถึงตอนนี้ใกล้จะได้เจอแล้วในใจหยวนชิงหลิงตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกแต่มีความลังเลเหมือนแบบคิดถึงบ้านด้วยตอนที่มาที่จริงก็ไม่แน่ใจว่าไทเฮาหลงจะสามารถแก้อาถรรพ์สาวหมอผีได้หรือไม่แต่เมื่อได้เหยียบแผ่นดินแคว้นต้าโจวโดยเฉพาะหลังจากที่มาถึงเมืองหลวงในใจกลับมีความรู้สึกแน่วแน่ขึ้นมาหากนางก็ไม่สามารถแก้ได้ก็ไม่มีคนที่จะสามารถแก้ได้แล้ว อยู่บนรถม้านางถามจินหนิงว่าตอนที่เจอไทเฮาจะต้องระวังอะไรบ้าง จินหนิงหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าไทเฮาเป็นคนดูเย็นชาแต่จิตใจดีเจ้าไม่ต้องตื่นเต้นมาก นางจะชอบเจ้าแน่ หยวนชิงหลิงแบมือฝ่ามือเต็มไปด้วยเหงื่อพร้อมพูดขึ้นว่าตื่นเต้นสิข้าอยากเจอท่านมาตลอด ตอนนี้จะสมความปรารถนาแล้วจะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไร จินหนิงหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่ามีอย่างหนึ่งที่ต้องระวังจริงๆด้วย นั่นก็คือเจ้าห้ามเรียกว่าคนแก่ นางยังไม่ได้แก่ขนาดนั้น หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่านางยังดูอ่อนเยาว์หรือ เดิมก็ไม่ค่อยแก่อยู่แล้ว นางกับฮ่องเต้องค์ปัจจุบันมีอายุไล่เลี่ยกัน ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันไม่ใช่ลูกของนางหรือพระมารดาของฮ่องเต้น่าจะเป็นไทเหาถงเดิมหยวนชิงหลิงเคยได้เรื่องนี้แต่สำหรับความสัมพันธ์ของแม่ลูกคู่นี้ยังคงไม่ค่อยรู้เรื่อง จินหนิงพูดขึ้นว่าไม่ผิดฮ่องเต้องค์ปัจจุบันไม่ใช่ลูกแท้ๆของไทเฮา หยวนชิงหลิงถามขึ้นด้วยเสียงเบาว่าข้าได้ยินมาว่าไทเฮาอภิเษกกับอ๋องสำเร็จราชการแทนพระองค์ เรื่องนี้ฮ่องเต้เห็นด้วยไหมและยังเคารพนางเป็นไทเฮาด้วย ตอนนั้นตอนที่ไทเฮาอภิเษกกับไทเฮาองค์ก่อนฮ่องเต้องค์ก่อนได้ล้มป่วยแล้วไม่ได้เข้าห้องหอเพียงแค่แต่งตั้งให้นางเป็นฮองเฮาก่อนที่ฮ่องเต้องค์ก่อนจะสิ้นพระชนม์ได้สั่งเสียไว้ว่า ไทเฮาจะต้องช่วยสนับสนุนให้องค์ชายรัชทายาทในตอนนั้นขึ้นครองราชย์ให้ได้ตอนนั้นสถานการณ์เป็นอย่างไรตอนนี้ก็ไม่รู้อย่างชัดเจนแล้วไม่ว่ายังไงฮ่องเต้สามารถได้ขึ้นครองราชย์อย่างมั่นคงเป็นความดีความชอบของไทเฮากับอ๋องสำเร็จราชการแทนพระองค์ด้วยเหตุนี้ฮ่องเต้จึงเคารพนับถือไทเฮาอย่างมากกว่าท่านแม่ของตนเองด้วยซ้ำหยวนชิงหลิงคิดว่าประวัติศาสตร์ช่วงนั้นจะต้องสั่นสะเทือนอย่างมากแน่ยังไงการต่อสู้กันภายในราชสำนักเป็นการต่อสู้โดยที่ทหารไม่ต้องเปื้อนเลือดและเป็นอันตรายมากกว่าปกติพร้อมถามขึ้นว่างั้นไทเฮาไม่มีบุตรหรือรับตำแหน่งอยู่ในราชสำนักหรือ ไทเฮากับอ๋องสำเร็จราชการแทนพระองค์ฉินเทียนมีลูกแต่ไม่อยู่ในราชสำนักใครก็ต่างล้วนไม่เคยเห็นเห็นว่าอ๋องสำเร็จราชการแทนพระองค์ฉินเทียนพาไปยังสถานที่หนึ่ง จากนั้นก็สืบตำแหน่งของใครคนหนึ่งนี่ล้วนเป็นคำร่ำลือฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวอาสือน่าจะรู้ค่อนข้างมากหน่อยหากเจ้าสนใจเดี๋ยวข้าถามฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวให้ หยวนชิงหลิงรีบโบกมือพร้อมพูดขึ้นว่ามาไม่ข้าแค่ถามไปอย่างนั้นแหละไม่ได้อยากที่จะล่วงรู้เรื่องส่วนตัวไม่ต้องถาม ได้ งั้นก็ไปเจอหน้าอย่างมีความสุขจินหนิงพูดขึ้น นางเองก็ไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นสำหรับเรื่องพวกนี้รู้หรือไม่รู้ก็ไม่เป็นไรและก็ไม่สนใจที่อยากจะไปรู้เรื่องนี้จริงๆหลังจากรถม้ามาถึงประตูวังทหารรักษาพระองค์เดินมาคาราวะสอบถามจากนั้นก็ปล่อยให้เข้าไปรถม้าสามารถขับเข้าไปได้พอถึงประตูทิศใต้ค่อยลงรถม้ามีเกี้ยวในวังมารับแต่อยู่เหวินเฮาคิดว่าเดินไปดีกว่าไม่ต้องนั่งเกี้ยวเข้าไป ทั้งสี่คนจึงเดินมาถึงพระตำหนักภายในแคว้นต้าโจว กำแพงวังสีแดงเลือดหมูหลังคาเคลือบสีทองถนนวังกว้างขวางยิ่งใหญ่อลังการยิ่งพระราชวังเป่ยทั้งอยู่เหวินเฮากับจิ้งถิงเดินอยู่ข้างหน้าไม่รู้คุยเรื่องอะไรกันทั้งสองคนพูดแล้วก็หัวเราะกันขึ้นมาท่าทางมีความสุขอย่างมาก ผู้หญิงทั้งสองคนที่อยู่ด้านหลังต่างก็เคยชินกับภาพนี้แล้วแต่ก็รู้สึกดีใจชีวิตคนเราได้เจอคนที่รู้ใจกันถือเป็นเกียรติขนาดไหน พวกนางไปเข้าเฝ้าไทเฮาก่อนเพราะเวลานี้ฮ่องเต้ยังต้องจัดการงานราชการเพื่อที่จะได้มีเวลามาต้อนรับอยู่เหวินเฮา ดังนั้นอยู่เหวินเฮาจึงไปเข้าเฝ้าถวายพระพรไทเฮาก่อนจากนั้นค่อยไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้พร้อมกับจิ้งถิง ไทเฮาหลงอยู่ที่ตำหนักเฟยเฟิง เพราะได้รายงานไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ดังนั้นจึงมีแม่นมสองคนรอรับอยู่ตรงหน้าตำหนักเห็นอยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงก็รีบทำความเคารพ จินหนิงยื่นไปพยุงพร้อมพูดกับหยวนชิงหลิงว่าแม่นมสองคนนี้อยู่กับไทเฮามาเนิ่นนานได้รับความไว้วางใจจากไทเฮาอย่างยิ่ง หยวนชิงหลิงย่อตัวรับไว้ทั้งสองคนรีบพูดห้ามอย่างเกรงใจแล้วก็นำทางพาเข้าไป ภายในตำหนักเฟยเฟิ่งปลูกดอกเหมยสีเขียวไว้ตอนนี้เป็นช่วงที่ดอกเหมยสีเขียวกำลังบานเมื่อเข้ามาในห้องโถงก็ได้กลิ่นหอมหวนหยวนชิงหลิงชอบดอกเหมยมาก ตอนนี้ได้เห็นภาพดอกเหมยบานใหญ่บานสะพรั่งลดกิ่งก้านลงอัศจรรย์อย่างมาก ความสนใจของหยูเหวินเฮาก็นับว่าน่ายกย่องเขาเดินผ่านจิ้งถิงไปหาหยวนชิงหลิงจับมือของนางไว้พร้อมพูดขึ้นอย่างอบอุ่นว่าเจ้าชอบดอกเหมยรอเมื่อกลับประเทศแล้ว ข้าปลูกให้เจ้า เรามีที่ดิน หยวนชิงหลิงรู้สึกแปลกใหม่ทำไมมาถึงแคว้นต้าโจวแล้วจู่ๆก็รู้จักเอาอกเอาใจขึ้นมา หยูเหวินเฮากระซิบพูดข้างหูของนางว่าจิ้งถิงสร้างสนามศิลปะการต่อสู้ให้กับจินหนิงข้าก็ต้องดีกับเจ้าบ้าง พูดเสร็จแล้วก็ยิ้มให้กับนางด้วยคิ้วที่เฉียบคม ทำให้แลดูลึกซึ้งอย่างมาก หยวนชิงหลิงหัวเราะที่แท้ก็เห็นช้างขี้แล้วขี้ตามช้างก็ดีดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแม้แต่น้ำแข็งอย่างจิ้งถิงยังรู้จักเห็นอกเห็นใจเอาอกเอาใจจึงรู้ตัวเองว่าตนทำได้ไม่ดีพออยู่แล้ว แม่นมนำพามาในพระตำหนักแล้วก็เห็นตรงธรณีประตูมัดหมาไว้หนึ่งตัวท่าทีขี้เกียจเหมือนแมวเห็นคนเข้ามายังไม่ยกเปลือกตาขึ้นมามองสักนิดนอนหงายท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่นในฤดูหนาวต่อไป เข้ามาภายในพระตำหนักแล้วก็เห็นหญิงงามนั่งอยู่บนเก้าอี้นางสวมชุดผ้าซาตินสีเขียวอ่อนเกล้าผมสูงประดับผมด้วยเครื่องประดับเรียบง่ายแต่ดูดีและเรียบร้อยริมฝีปากแดงดวงตากลมโตเงยขึ้นมองดูอยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงอย่างเย็นชา หยวนชิงหลิงกำลังจะรีบทำความเคารพกลับได้ยินจินหนิงพูดขึ้นว่าเฮ้อฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวมาแต่เช้าเลยหรือ ที่แท้ก็เป็นฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวหยวนชิงหลิงรู้ว่าเดิมนางเป็นคนข้างกายของไทเฮาชื่ออาสือต่อมาได้แต่งงานกับเจ้าพระยาจิ้งกัวตอนนี้สนิทสนมกับไทเฮาอย่างมาก ฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวลุกขึ้นยืนทำความเคารพทุกคนจินหนิงถามขึ้นว่าไทเฮายังไม่ออกมาหรือ ฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวพูดขึ้นว่า ไปเข้าห้องน้ำแล้วคนแก่อายุเยอะแล้วกลั้นฉี่ไว้ไม่ได้ หยวนชิงหลิงได้ยินเช่นนี้ยังนึกว่าฟังผิดไปเป็นถึงฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวกล้าพูดจาหยาบคายเช่นนี้ในพระตำหนักไทเฮายังเรียกไทเฮาว่าคนแก่ ตำหนักเฟยเฟิ่งนี้เป็นเช่นนี้ เรียบง่ายเป็นกันเองหรือ จินหนิงหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าฮูหยินอยากฝึกวิชากระดูกหดตัวอีกแล้วหรือ แม่นมหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าเมื่อวานคนปากดีฝึกอยู่ไม่เช่นนั้นวันนี้จะขุ่นเคืองใจขนาดนี้หรือฝึกทั้งคืนเพิ่งคลายเมื่อกี้โน่นสายเชือกเตาปายังวางอยู่ตรงนั้น หยวนชิงหลิงมองดูเชือกที่วางอยู่บนโต๊ะอย่างประหลาดใจสายเชือกเส้นนั้นขาดรุ่งริ่งมากเหมือนโดนสับไปแล้วหลายครั้งเรียกว่าสายเชือกเตาปาถือว่าสมชื่อ โกยู่ไม่พูดอะไรก็ไม่มีใครว่าเจ้าเป็นใบ้ฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวพูดขึ้นอย่างเศร้าสร้อย ด้านนอกมีเสียงไอดังขึ้นฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวเงียบทันทีแล้วก็เห็นสายเชือกเตาปาบินลอยขึ้นมารวบรัดตัวฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวไว้ความรวดเร็วนี้น่าตกใจมากหากหยวนชิงหลิงกับหยูเหวินเฮ่าไม่เห็นด้วยตาตัวเองแทบไม่อยากเชื่อ หลังจากมัดไว้แล้วยังสามารถผูกปมด้วยตนเองรวบรัดฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวไว้แน่น ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่เก้าร้อยแปดสิบหก ในขณะที่ทั้งสองคนอยู่ในอาการตกตะลึงก็เห็นหญิงงามคนหนึ่งสวมชุดผ้าสีเหลืองปักลวดลายนกฟินิกซ์โบยบินเดินเข้ามาจินหนิงเรียกขึ้นว่าไทเฮา หยวนชิงหลิงมองเห็นนางในหัวสมองนึกถึงกลอนขึ้นมาได้บทหนึ่งนิ้วมือนุ่มเรียวผิวผ่องงดงามคอเรียวยาวฟันเรียงสวยขาวสะอาดงดงามอย่างที่สุดต่อให้หรงเยเว่มาก็ไม่สามารถเทียบได้ หรงเยเว่อายุเยาว์วัยส่วนไทเฮาหลงยังไงก็สี่ห้าสิบแล้วมั้งแต่นางดูแก่ตรงไหนดูแล้วก็น่าจะประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หากไม่ใช่เพราะความน่าเกรงขามบนใบหน้าและแววตากับจินหนิงเรียกว่าไทเฮาหยวนชิงหลิงไม่เชื่อเด็ดขาดว่านางจะเป็นไทเฮาหลงที่ร่ำลือกัน ไทเฮาหลงก้าวเดินยาวๆเข้ามาชายกระโปรงกวาดพื้นแต่ไม่ทิ้งร่องรอยของฝุ่นหยวนชิงหลิงกับหยูเหวินเฮาทำความเคารพก่อนที่นางจะนั่งลงไทเฮายิ้มแย้มพร้อมพูดขึ้นอย่างอบอุ่นอ่อนโยนว่าได้ยินชื่อเสียงมานานอยากเจอพวกเจ้ามาตลอด วันนี้นับว่าได้เจอแล้วรีบนั่งลงเถอะ จิ้งถิงยกมือประสานพร้อมพูดขึ้นว่าไทเฮากระหม่อมพาองค์ชายรัชทายาทไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ไม่รบกวนพวกท่านพูดคุยกัน ไปเถอะไทเฮายิ้มพร้อมพูดขึ้น อยู่เหวินเฮาแลดูอย่างตกตะลึงสายเชือกตะปานั่นกับฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวมองดูอยู่หลายทีแล้วค่อยยกมือประสานทำความเคารพแล้วเดินออกไป ยังไม่ทันเดินออกมาจากตำหนัก ก็ได้ยินเขาถามจิ้งถิงอย่างตกตะลึงว่านั่นคืองูหรือทำไมข้าถึงเห็นเป็นเชือกเส้นหนึ่งล่ะ เป็นงูที่มัดด้วยเชือกคืองูเสียงของจิ้งถิงค่อยๆห่างไกลออกไป หลังจากหยวนชิงหลิงนั่งลงก็เหลือบมองฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวที่ถูกมัดไว้ด้านข้างอย่างกังวลใจเมื่อกี้ยังเห็นนางโกรธโมโหตอนนี้กลับก้มหน้าก้มตาอย่างหวาดกลัว พระชายารัชทายาทอย่าได้แปลกใจ ภายในหนึ่งปีของนางจะต้องถูกมัดสามร้อยกว่าวันถึงจะสบายไทเฮาพูดกับหยวนชิงหลิงหลังจากกวาดสายตามองดูฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวแวบหนึ่ง การกระทำนี้ทำให้หยวนชิงหลิงนับถืออย่างที่สุดในใจตื่นเต้นมากพวกเด็กๆก็ทำพวกนี้ได้หรือนั่นเท่ากับว่า ทันใดนั้นในใจก็ไม่คิดอะไรอีกพร้อมถามขึ้นว่าไทเฮานี่ท่านกำลังใช้จิตควบคุมใช่หรือไม่เป็นผลจากที่สมองได้รับการพัฒนาหรือท่านทำได้อย่างไรใช้ยาหรือใช้ตัวนำอย่างอื่น ไทเฮาหลงได้ยินเช่นนี้แล้วก็พยักหัวอย่างค่อนข้างพอใจ เช่นนี้ก็ไม่ต้องเสียเวลาเปิดฉากหรืออย่างเชิงเข้าเรื่องได้ทันที นางชอบแบบนี้ เป็นการใช้จิตควบคุมทุกสิ่งอย่างมีสติสัมปชัญญะภายใต้สนามแม่เหล็กหรือสภาวะบางอย่างสามารถรวมเป็นจิตเดียวกันได้สายเชือกเตาปาเชื่อมโยงกับจิตของข้า ดังนั้นจึงฟังคำสั่งของข้า หยวนชิงหลิงฟังแล้วตื่นเต้นจนน้ำตาจะไหลได้ยินเช่นนี้แล้วก็รู้สึกดีอย่างมากเติมในใจของนางเกือบที่จะเชื่อในเรื่องเทววิทยาแล้วพร้อมถามขึ้นว่าไทเฮาท่านเป็นเช่นนี้มาตั้งแต่เด็กหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในเวลาต่อมา จากการฝึกฝนไทเฮาหลงพูดขึ้น ฝึกฝนผ่านการฝึกสมองควบคุมจิตใจที่แข็งแกร่งหรือนั่นเป็นการค้นพบครั้งใหญ่จริงๆนางกำนันในวังยกน้ำชาขนมหวานมาให้ จากนั้นถูกไทเฮาไล่ออกไปพร้อมปิดประตูให้สนิท ไทเฮามองดูนางพร้อมพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรว่าพระชายรัชทายาทไม่ต้องแปลกประหลาดใจจนเกินไป คนเรารู้เกี่ยวกับพลังงานของธรรมชาติน้อยเกินไปยังมีพลังงานบางอย่างในธรรมชาติที่มนุษย์สามารถใช้ได้ ข้าไม่แปลกใจข้ารู้ ข้ารู้ว่าสามารถทำได้สมองของมนุษย์ก็ลึกลับเช่นกัน ลูกของข้าก็เป็นเช่นนี้ ทำในสิ่งที่คนธรรมดาทำไม่ได้ด้วยการควบคุมจิตใจหยวนชิงหลิงตื่นเต้นเหมือนเจออะไรแปลกใหม่จนค่อนข้างพูดไม่ต่อเนื่องขึ้นมาแล้ว ไทเฮาถามว่าในเมื่อลูกของเจ้าก็มาด้วย ทำไมถึงไม่พาเข้าวังมาล่ะ หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่าเกรงว่าจะเป็นการรบกวนไทเฮา เด็กๆค่อนข้างเสียงดัง ไทเฮาหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าที่นี่ไม่ค่อยมีคนไปมาหาสู่ หากมีเด็กๆมาอยู่เป็นเพื่อนก็คงดีวันหลังพามาด้วยให้ข้าดูว่าพวกเขาเก่งขนาดไหน ได้ได้เพคะหยวนชิงหลิงรีบตอบรับ ไทเฮายกแก้วชาขึ้นมาดื่มจากนั้นก็พูดขึ้นว่าได้ยินจินหนิงพูดว่าเจ้ามาแคว้นต้าโจวครั้งนี้เพราะจะถามข้าเรื่องวิชาพิษกู่ของหนานเจียงใช่ไหม พูดถึงเรื่องจริงจังขึ้นมาหยวนชิงหลิงค่อยๆรวบเก็บอาการตื่นเต้นของตนเองพร้อมพูดขึ้นอย่างหนักแน่นว่าใช่ข้ามีเรื่องหนึ่งอยากขอร้องไทเฮาเพื่อนของข้าคนหนึ่งถูกอาคมหมอผีของหนานเจียงไม่รู้ว่าไทเฮาแก้ได้ไหม ไทเฮาหลงพูดขึ้นว่า ได้ หยวนชิงหลิงมองดูนางแล้วก็ตกตะลึงอีกครั้งคำพูดสองคำง่ายๆเช่นนี้กลับเป็นปัญหาที่กวนใจพวกนางมานานสามารถแก้ได้จริงหรือไม่ต้องถามถึงรายละเอียดมากกว่านี้หรือ อาคมสาวหมอผีเป็นเพียงของเล่นเล็กน้อยฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวที่ถูกมัดอยู่ด้านข้างหัวเราะเยาะพร้อมพูดขึ้นว่าจะเกินความสามารถของไทเฮาเราหรือต่อให้ยากมากกว่านี้อีกก็ไม่ถือว่าอยู่ในสายตา พูดเสร็จแล้วก็มองดูไทเฮาหลงอย่างประจบเอาใจพร้อมพูดขึ้นว่าท่านว่าใช่ไหม ความแข็งกล้าที่ด่าไทเฮาว่าคนแก่เมื่อกี้นั้นตอนนี้ถูกระงับไว้อย่างไม่มีเคล้าเลย ไทเฮาทำเป็นไม่ได้ยินดื่มชาต่อรอหยวนชิงหลิงพูดเรื่องอื่นต่อ จินหนิงพูดกับหยวนชิงหลิงว่าไทเฮาบอกว่าได้งั้นก็แสดงว่าสามารถทำได้แน่เรื่องนี้เจ้าวางใจ เจ้ายังมีเรื่องอื่นอยากถามอีกไหม มีสายตาหยวนชิงหลิงหันมาจากฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวได้ยินจินหนิงพูดเช่นนี้ก็รีบตอบรับทันทีจากนั้นมองดูไทเฮาพร้อมถามขึ้นว่าทะเลสาบจิ้งยังมีทะเลสาบจิ้งไทเฮาท่านรู้จักทะเลสาบจิ้งของเป่ยถังไหมนั่นคืออุโมงค์เวลาสามารถเดินทางข้ามภพข้ามเวลาได้ นางเฝ้ามองไทเฮาอย่างจดจ่อ กลับพบว่าไทเฮากับจินหนิงแม้กระทั่งฮูหยินเจ้าพระยาจิ้งกัวต่างก็มองดูนางอย่างแปลกประหลาด นางนิ่งอึ้งพร้อมพูดขึ้นว่าพวกเจ้าไม่เชื่อเป็นเรื่องจริงข้าไม่ได้พูดไปเรื่อยมีอุโมงค์เวลานี้จริงๆไทเฮาหลงหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าพระชายรัชทายาทไม่ใช่ไม่เชื่อเจ้ามีมีอุโมงค์เวลาจริง ท่านรู้ใช่ไหม จินหนิงยื่นมือจับข้อมือของนางไว้พร้อมยิ้มพูดขึ้นว่าเจ้าไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นเรื่องการข้ามเวลาไปมา ไทเฮารู้อยู่แล้วเจ้าค่อยๆพูด หยวนชิงหลิงค่อยรู้ว่าที่ทุกคนประหลาดใจเป็นเพราะท่าทีตื่นเต้นของนางจึงหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าเพราะข้าอยู่ที่เป่ยถังไม่สามารถคุยกับใครได้พูดไปแล้วก็ไม่มีใครเข้าใจพอมาพูดที่นี่พวกเจ้าต่างก็รู้ ข้าจึงอดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นขึ้นมา ไทเฮาพูดขึ้นว่าทะเลสาบจิ้งที่เจ้าพูดถึงข้าไม่ค่อยรู้เรื่องแต่อุโมงค์เวลาใช่ว่าจะมีแค่ที่นั่นที่เดียวไม่เช่นนั้นท่านย่าของเจ้าจะมายังไง หยวนชิงหลิงฟังอยู่อย่างนับถือพร้อมพูดขึ้นว่าขอไทเฮาโปรดชี้แนะนอกจากทะเลสาบจิ้งยังมีที่ไหนคืออุโมงค์เวลา สถานที่มากมาย แต่ในเมื่อเป่ยถังมีแห่งหนึ่ง เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องไปสาะแสวงหาสถานที่อื่น เพียงแต่ข้าไม่รู้ว่าจะควบคุมอุโมงค์เวลานี้ได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่หยวนชิงหลิงคิดไม่ตกในเมื่อไทเฮาพูดถึงการมาของท่านย่าแสดงว่าไทเฮาก็ต้องรู้ว่านางมาจากไหน จึงพูดขึ้นตรงๆว่าก่อนหน้านี้ข้ากับครอบครัวเคยส่งข่าวหากันส่งสิ่งของไปมาหาสู่กันได้อย่างราบรื่น แต่แล้วก็ไม่สามารถติดต่อกันได้อย่างกระทันหันเป็นเพราะอุโมงค์เวลาเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงคืออะไร มีกฎที่ต้องปฏิบัติตามหรือเปล่า พวกนี้หากไทเฮารู้ ขอเล่าให้ฟังอย่างชัดเจนด้วย สำหรับข้าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก เจ้ามองทะเลสาบจริง แล้วเห็นอะไรบ้าง ไทเฮาหลงถามขึ้น หยวนชิงหลิงพูดตอบว่า ก็เป็นทะเลสาบแห่งหนึ่งมีน้ำมีวังน้ำวน ภายในน้ำวนมีอะไร หยวนชิงหลิงหวนคิดดูส่ายหัวพร้อมพูดขึ้นว่า ก็เป็นวังน้ำวนเล็กๆแม้แต่ละอองฟองน้ำก็ไม่มี เจ้าไม่เห็นถนนภายในวังน้ำวนหรือ หยวนชิงหลิงส่ายหัวพร้อมพูดขึ้นว่า มองไม่เห็นเห็นเพียงวังน้ำวน ไทเฮาหัวเราะพร้อมพูดขึ้นอย่างลึกซึ้งว่า หากเจ้ามองไม่เห็นลองพาลูกชายของเจ้าไปบางทีพวกเขาอาจจะสามารถมองเห็น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ